คลิปนี้จะพาหนูยิ้มหนูแย้มมาเที่ยวหาอัลปาก้านะคะ ที่
เอ้ยเรายังไม่เคยมาเหรอ
ฟาร์มแกะอัลปาก้าม่อนแจ่มค่ะโอ้ย เป็นเนินอย่างนี้เลยเหรอคะ
เจ๋งอ่ะไม่เคยมาเลย
ใช่ค่ะยังไม่
ไป
เหมือนเคยมาแล้วนี่
เคยมาเลย
สงสัยจำผิดที่
มาเร็ว
อันนั้นมันแกะ อันนี้มันอัลปาก้า
ยิ้มแย้มเขามีทำพวงกุญแจ
อยากทำอ่ะ
เรซินด้วยนะ
ระวังตกทางเดินนะ
อยากไปทำพวงกุญแจได้ไหม
ดูก่อนดูทางก่อนดูทางก่อนดูทางก่อนอุ้ย อากาศเย็นมากเลยนะคะ อาหารแกะหนูยิ้มหนูแย้มเอาคนละตะกร้าเนาะ เนี่ย
อัลปาก้ากินได้ใหญ่มาก
อัลปาก้าฮะ
กินได้ทั้งอัลปาก้าเลย
อะไรนะโอ้ ยิ้มแย้มดูชิงช้าตรงนู้นแต่เราไหนอะอัลปาก้า
นั่นไง อยู่นั่นกันหลายตัวเลย
ป่ะ โอ้ยมีแกะอยู่ตรงนู้นด้วย
น่ารัก
อ่ะ หนูยิ้ม ลองดูจับขนน้องดูสินี่คืออัลปาก้านะทุกคนไม่ใช่แกะนะ เล็มหญ้าใหญ่เลยขนน้องนุ่มไหมอยากจับอ่ะ โอ้ยนุ่มกว่าขนแกะอีก
เออมันกินหญ้าเอา
หนูแย้ม
มันบอกไม่กินแล้วอาหารเม็ดอ่ะเบื่อ
นุ่มมาก ขนน้องนุ่มแล้วก็หนามากทุกคนแน่นมาก ได้ค่ะ
มาป้าถือให้ ดูดิมันนอนอยู่ตรงนั้นน่ะลูก
โอ้ยนุ่มแล้วก็หนามาก
เนี่ยแกะเนี่ย
หนูแย้มนี่ไง
อันนี้แกะใช่ไหม
กินอยู่นะ
นี่ไง
อิ่มแล้ว
นอนแล้วก็กินไปด้วยเลย
กินอิ่มแล้ว
ว่าน้องกินอิ่มแล้ว แล้วเราซื้อมา2ตะกร้าด้วยนะ
อืม
ไปแย้มมานะ
น่ารักแต่ไม่น่ากินแล้วแหละ
กินไหม
กินได้กินเนอะ
พี่บอกว่าตัวนี้กิน พี่บอกว่าตัวนี้กิน กินไหม เอ้ยตัวนี้กินพี่บอกว่าตัวนี้กิน น้องน่าจะได้กินน้อยนะถึงกินนะ
ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดนึกว่าเก้าอี้ หนูยิ้มให้อีกตัวที่อีกตัวน่ะอาจจะอยากกินก็ได้นะอ่ะหนูย้ำขยับมาก็ได้นะ กินไหม
อยากให้
เฮ้ยเดี๋ยวจับขนน้องบ้างขนน้องนุ่มไหม
น้อย
โอ้ย
เนี่ย
ขนแกะเนี่ย จะแน่นและแข็งกว่ามีความ
อันนี้อัปปาก้าไม่ใช่
แข็งกว่า
อาหารเดียวเองอ่ะ
ฮะนี่อัลปาก้าเหรอ
นี่มันอัปปาก้า
อันนี้แกะ
อาหารได้ยังไง
พี่บอกว่าน้องอิ่มมากดูสิเอาไปให้ที่ปากเลยอย่างเงี้ยน้องยังไม่งับเลยอ่ะ น้องอิ่มค่ะ
ตัวเนี้ยนะ
แล้วเราก็ซื้อ2ตะกร้าด้วยนะ
เร็วไปดูอย่างอื่นหนูอยากดูดีๆลูกเร็วลูกเร็ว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 
น้องมาดื่ม วันนี้น้องมาทำอะไรเหรอ
เร็วเร็วไม่ถึงเร็วสิ
อันนี้น้ำไม่ได้ให้น้องกิน
เร็วมาเร็ว เร็ว
อ๋อน้องกินว่าน้องจะเล่น เราต้องไปซื้อเราต้องได้เสียเงินแน่เลย
ง่วงนอนอ่ะกินไหม หุย
โอ้ยน้องกินด้วย
เฮ้ยกิน
โอ้ยน้องกินด้วยนะตัวนี้น่ะ
อ่ะ
กินไหม
กิน
กินไหม น้องไม่กิน
ตัวนี้ไม่น่า ตัวนี้เพิ่งตื่นมาเมื่อกี้
แล้วเราจะรู้ได้ไงตัวผู้ตัวเมียคะ
อ๋อตัวนี้เพิ่งตื่นเลยกินไง
ใช่เมื่อกี้มันเพิ่งตื่น
ดูง่ายๆเหมือนหมาเหมือนแมว ดูง่ายๆเลย
อ๋อ
อูฐผสมแกะ
แล้วน้องดู
โทนเหมือนอูฐไง
ตา
ตัวนี้เมื่อกี้มันนอนมูบอยู่
แล้วขนหัวของตัวเนี้ยฟูกว่าตัวนี้ด้วยนะ
คอยาวมาก
มันน่ารักนะ
อืม
เหมือนที่ญี่ปุ่นตอนนั้นน่ะเนาะเหมือนอย่างเงี้ยเลยนะ
ใช่ตัวใหญ่แล้วน้องเชื่องมากดูสิ
ตัวใหญ่เหมือนที่ญี่ปุ่นเลย
น้องเชื่องมากเลย ไปหาไปให้ตัวอื่นบ้าง
อ๋อนี่ล่ะโอ้ยฉี่
แล้วแกะกินไหมกินไหม กินไหม
กินเหรอ
ไม่กิน
ก็ถ่ายรูปที่กระจกไง อ่ะลองดูซิมันจะเป็นยังไงดูซิ
อุ้ยนี่มีกระจกอ่ะ
เดี๋ยวป้าลองถ่ายดูซิ
หนูยิ้มกำลังนะ เราต้องถ่ายมุมยังไงหรอแบบเนี้ยถ้ามีกระจกอย่างเงี้ย
อ่ะลองดูซิ
มันต้องไม่ให้เห็นกล้องเราอ่ะปะ
อันนี้ไงฮะ
อุ้ยเดมน้องมันหลบอยู่ตรงนี้แม่ปุ๋ยว่านะน้องจะต้องกินแน่ต้นแอปเปิ้
เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยแต่อันนี้มันของปลอมเขาห้อย
ล แต่มันคือของปลอมถ่ายรูปสวยๆนะคะทุกคนแต่สวยจริง
อ่ะดูเดี๋ยวแย้มจะลงไปให้แกะ ลงไปสิลูกเดี๋ยวแย้ม
เดี๋ยวลงไปเลย อุ้ยแต่น้องกลัวนะ
ไม่มันได้มันชินอยู่ค่อยๆยื่นให้มันรู้ ตัวเองอย่าบุกมันเกินสิ
แต่ก็กลัวนะกลัวแล้วก็แต่ก็อยากกินนะ
ครับเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ
กินไหมน้องกินไหม กินไหมยิ้ม
ไอ้กินได้กินไหมกินไหมไอ้กินกิน
ไม่กิน สามตัวนี้ไม่กินเจอ FC ด้วยค่ะทุกคน
ขอบคุณ
ยิ้มแย้มเป็นเด็กโคงไปเลย
บ๊ายบาย
บาย
ขอโทษค่ะ
ไปเราไปเล่นชิงช้ากันค่ะตรงนู้นเลย
Let's go!
เห็นแดดๆแบบนี้คือลมเย็นมากเลยนะคะทุกคน
สบายมากค่ะเตรียมหมวกมา
ใช่ พอมองตรงนู้นก็เป็นที่เที่ยวเหมือนกันนะคะ
นู่นไงแก่แม่ปุ๋ย
ถึงคิวแล้วนะคะ
เห็นป่ะ
หนูยิ้มเข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยวให้หนูแย้มนั่งเองก่อน
เอานะ
พร้อมนะแย้ม
นะ แม่ปุ๋ยเอานะ
เอานะ ไม่น่ากลัวขนาดนั้นใช่ไหม
เอาแรงไหม
Aha!
เอาอีกไหมแรงอีกไหม
อ่ะอยู่นิ่งๆเดี๋ยวป้าจับให้
ดูนะทุกคน มันเป็นชิงช้าที่แบบ <laughs> น่ากลัว แต่ก็สนุก ดู เวลาเราไปคือเท้าเราจะแบบว่าลอยขึ้นฟ้าเลยนะคะดูสิ โอ้
อ่ะเดี๋ยวจะให้แม่ปุ๋ยไปด้วย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวป้าเบรกให้เขาจะลงบอก
ไม่ลองจนกว่ามันจะหยุดเอง
อ่ะจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อนมา เดี๋ยวแม่ปุ๋ยนั่งด้วย
หนูแย้มต้อง อ่ะ หนูแย้มต้องจับฝั่งแม่เลยสิ
ป้าเยอะเกินป้าปล่อยปล่อยป้าปล่อยป้าปล่อย
อ่ะไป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  ได้นะได้นะ
แย้มได้ไหม เดี๋ยวให้ดูค่ะ
แต่มันสวยนะ
นี่
ถ้าเราถอยไปไกลๆแล้วมันสวย
อุ้ยใช่มันสวยมากทุกคน
เสียวแม่ปุ๋ยตกมากเลยเนี่ย
<laughs>
ตัวเองไม่กลัวตก
อุ้ยพอก่อนไหม อุ้ยบาดเสียวพอก่อนไหมพอต่อไปตาหนูยิ้มนะคะหนูยิ้มพร้อมนะหนูยิ้มกลัวไหม ยิ้มกลัวไหม ไปแล้วจังหวะตอนที่มันเบี่ยงเราไปแบบสูงๆเนี่ยมันน่ากลัวค่ะ นี่ โอ้มีผักไปเองด้วยนะ ผักไปเองด้วยนะ
แย้ม
ต่อไปจะนั่งสองคนนะคะ
จับอันนี้ดีกว่า
หนูแย้มจับสองข้างอย่างนี้เลยเหรอคะ
จับอันนี้ดีกว่า
โอเค
ค่ะ
อันนี้ขอแรงๆเลยเหรอคะ
ไม่ต้องนี่นะเอานะ
แล้วตัวเองนั่งให้ดีๆแล้วกันนะ
หนึ่ง สอง สาม
โอ้โห รอบนี้ไกลจริงอะ
ครับ
รอบนี้ไกลจริง สนุกไหม
เอาเบรกทำไมอ่ะ
โอ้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 ระวัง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  ใครจะลงใครจะลง
ขา
พอ นั่นนั่นต้องมีคนช่วยตรงนี้นะคะ
มาเลย
เรามาเอาอาหารที่เหลือให้น้องนะคะ
น้องไม่น่า
ดูยิ้มยิ้มยิ้มแย้มดูขาน้องข้างหนึ่งอยู่ที่น้ำ
บางคนซื้อมาเยอะมาก
ตัวหนึ่งมุดหน้าลงไปที่น้ำและอีกตัวหนึ่งยิ้มดูขาน้อง ขาน้องอยู่ในถังน้ำทุกคนดู กินไหมน้องกินไหม แย้มน้องกินไหม อุ้ยตัวนี้กินตัวนี้กิน
บางคนซื้อมาเยอะมากเลยอ่ะ
ฮะตัวนี้กิน ตัวนี้กินต้องป้อนให้กับมือ น้องชอบแบบนี้มากกว่าแย้ม
สำหรับแกะน้องน่าจะชอบแบบนี้
น้องชอบกินกับตรงนี้มากกว่าหนูยิ้มแม่ปุ๋ยขอนิดนึงได้ไหมคะโอ้โหเอาไปหือดูไม่มีใครกินแล้วไม่มีตัวไหนกินแล้ว
ของ
ไปแล้ว กินไหม กินไหม แต่ต้องนิ่งๆนิดนึงไว้
ไม่กินแล้วมันน่าจะอิ่ม
น้องไม่กินเลยอ่ะน้องดมเฉยๆอ่ะแต่น้องไม่กินเลยอ่ะ เอาไปให้แกะที่ ตรงนั้นบ้างไหมเดี๋ยวหนูยิ้มยิ้มสองตัวนี้หนูยิ้มสองตัวนี้ น้องนิ่งมากเลยอ่ะสองตัวนี้ทำไมน้องตรงนี้อ่ะน้องหนาวหรือเปล่า
น้องไม่หนาวหรอกดูขน
อุ้ยยิ้มนั่งลงยิ้มนั่งลงเลย หนูแย้มตัวนี้ลงมาก อุ้ยน้องหิว ค่ะ หนูยิ้มหนูยิ้มมาอีกตัวแล้วหนูยิ้มน้องน่าจะรู้ว่าโอ้เร็ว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  เร็วเร็ว โอ้
แกะกินของแย้มหมดแล้ว
เนี่ยน้องเพิ่งมาแน่นอนเลยพอน้องหิวอย่างหนักมากน้องตัวอ้วนมากสองตัวเนี่ยหนูยิ้มลองจับดูขนแบบ อุ้ยแต่น้องกลัว แต่ขนน้องนิ่มมากเลยนะเนี่ยดูผลประกอบการของเราหมดเลย นี่โอ้ยมันหมดแล้ว
อยากได้อีกอ่ะ
มันหมดแล้วดูตัวนี้ไม่ได้กินเลยใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้ไม่ได้กินเลย
ปุ๋ยไม่ซื้ออีก
น้องขึ้นไปหาอาหารแล้ว มานั่งพัก น้ำอะไรคะเนี่ยค่ะ
แดงมะนาวโซดา
อร่อยไหมคะ สดชื่นเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อนะคะ
แหลมปิ๊ก
สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาก็ search เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ผู้ใหญ่ 100 บาท เด็ก 50 บาทนะคะ มีค่าเข้าด้วยนะคะทุกคน
ฟาร์มแกะม่อนแจ่ม
อาหารก็ต้องซื้อเพิ่มนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นั่นสีฟาร์มแกะอัลปาก้าม่อน